สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Teerayut เหมือนเดิมครับ มื้อนี้อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าครับ จะพามาชมครับ สวนสะระแหน่ครับ ตัวนี้เป็นสวนของผมเองครับ ตัวนี้ก็จะมาพามาเบิ่ง เป็นสะระแหน่พันธุ์พื้นบ้านครับ ตัวนี้ จะบ่ได้เป็นสะระแหน่พันธุ์ที่เขามีขายทั่วไปครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ปลูกมาหลายปีแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครือครับ บ่เป็นสะระแหน่ต้นครับ ตัวนี้ คือลักษณะพิเศษของเพิ่นนี่สิหอมครับ มีกลิ่นหอม หอมกว่าสะระแหน่ที่เขาปลูกเป็นต้นครับ หรือว่าสะระแหน่ที่เขาปลูกนำไฮ่ครับ เขาเอิ้นทางตลาดครับ ภาษาตลาดเขาเอิ้น มีสะระแหน่บ้านกับสะระแหน่ทางไฮ่ครับ ตัวนี้ก็ปลูกเทื่อเดียวครับ ตัวนี้ สามารถสร้างรายได้ได้เบิดปีครับ ตัวนี้ ก็ตัดนี่ก็เดือนละเทื่อครับ หรือถ้าการบำรุงรักษาดีนี่ก็ เดือนหนึ่งก็ตีไป 2 เดือนนี่ตัดสามเทื่อครับ ตัวนี้ รายได้นี่ก็คิดเฉลี่ยเป็นถุงก็ถุงละ 50 นี่ก็แปลงหนึ่ง ราวๆ แปลงหนึ่งนี่ก็ได้ประมาณจัก 30 ถุงนะครับ ก็ถือว่ารายได้ดีอยู่ครับตัวนี้ เป็นพันธุ์พื้นบ้านครับตัวนี้ ก็การปลูกก็บ่ยากครับตัวนี้ ก็ปลูกธรรมดาครับ ปลูกเทื่อเดียวนี่ตัดได้ตลอดเลยครับ จนกว่าเฮาอยากจะปลูกใหม่พู้นนะครับ เวลาเฮาอยากจะพักดินครับ ปลูกแนวใหม่ก็จั่งค่อยเอาออกก็ได้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะตัดไปละสองเทื่อแล้วครับ นี่เทื่อที่สามกำลังจะงามขึ้นอีกครับ ตัวนี้ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เอามาแนะนำครับ สำหรับใครอยากปลูก ตัวนี้ก็สำหรับการขยายพันธุ์มันนี่ก็ตัดไปปลูกเลยครับนี่ นี่ครับ เอาก็ตัดเอายอดมันนี่ครับนี่ ตัดเอายอดใหญ่ๆ มันนี่ครับ เวลาตัดขายก็ตัดยอดใหญ่นี่ครับ หรือเวลาจะปลูกก็เอายอดมันนี่ก็ได้ครับนี่ ตัดยอดมันครับ นี่สังเกตดูว่ามันจะมีรากนะครับนี่ ถ้าบ่มีรากอะ มันจะมีตาใบมันนี่ครับ ตรงตาใบมันนี่ เราก็เอาไปชำไว้ในดินเลยครับนี่ เอาไปปลูกชำลงในดินเลยก็ มันก็จะเป็นครับ ตัวนี้ ก็จะติดเลย ปลูกง่ายครับตัวนี้ พันธุ์พื้นบ้านครับ การขยายพันธุ์นี่ก็บ่ยากครับ ตัดไปหรือว่าซื้อนำตลาดครับ บอกว่าเป็น เอาพันธุ์พื้นบ้านเฮาครับ เอามาถุงหนึ่ง พี่น้องก็มาเตรียมแปลงไว้แล้วก็มุงสแลนไว้ครับ สแลนข้างบนเพื่อกันแดดครับ แล้วก็มาปลูกครับ เพิ่นก็สำหรับสะระแหน่นี่ก็มักอากาศเย็นครับ ความชื้นในดินนี่ก็ต้องรักษาให้เพิ่นนำครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มักแห้งครับตัวนี้ ก็มักเปียกๆ ชุ่มๆ ครับตัวนี้ ก็หดน้ำ สำหรับผมปลูกนี่ก็หดเวลาเดียวครับ ประมาณ 2 โมงเช้าครับ 2 โมงเช้าหดเทื่อหนึ่ง การบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยก็อาทิตย์ละเทื่อครับ ใส่เป็นปุ๋ยอาทิตย์ละเทื่อ หรือว่าจะเป็นมูลไก่ ใส่ขี้ไก่ก็ได้ครับ ใส่บางๆ ครับ ตัวนี้ก็สำหรับฝุ่นปุ๋ยนี่ก็บ่ค่อยเปลืองครับ แล้วก็การฉีดยานี่ก็แล้วแต่ครับ ตัวนี้แมลงบ่ค่อยกินปานใดครับ เพราะว่าต้นของเพิ่นนี่มีกลิ่นฉุนครับ สะระแหน่มันก็จะ พวกแมลงจะบ่ค่อยมักครับ ส่วนมากก็จะมีแต่หนอนครับ ถ้าหนอนเข้าก็ค่อยฉีดยาครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นเดือนละเทื่อสองเทื่อครับตัวนี้ ก็ค่อยสังเกตเบิ่งครับ นะ ตัวนี้ถ้าไผอยู่ใกล้ครับ อยู่ใกล้แถวอุบลครับ ผมอยู่อุบลนี่ครับ ถ้าอยากได้พันธุ์หรือว่าอยากเอาไปปลูกก็แวะเข้ามาหาได้ครับตัวนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่มันจะปลูกยากแหน่จักหน่อยครับ ก็แนะนำให้ปลูกประมาณช่วงเดือนธันวาครับ ธันวา มกรา กุมภานี่ครับ ประมาณนี้ ปลูกในช่วงนี้ครับ เป็นช่วงหน้าหนาวครับ เพิ่นจะติดไวครับ เอาปลูกแป๊บเดียวครับ จะติด แล้วก็จะแตกยอดแตกตาดีครับ ตัวนี้สังเกตเบิ่ง ผมปลูกใหม่นี่ครับ มันจะมี นี่ครับ เป็นยอดมันครับ ตัวนี้เป็นยอดมันเป็นเครือ มันก็ออกมาครับ มันก็จะแตกออกมาจากแปลงมันครับ นี่ครับ ก็จะออกมาหลายครับตัวนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ก็ราคาจะดีครับตัวนี้ ประมาณถุงหนึ่งก็ 150 ครับ ถุงละ 150 ก็ประมาณ ถ้าเฉลี่ยเป็นกิโลก็ประมาณ 3 กิโล 3.5 ครับ 3.5 กิโลครับ ขั้นต่ำแม่ค้าเพิ่นให้เอา 3 กิโลครับ ผมก็จะตัดใส่ถุงให้เพิ่นประมาณ 3 โลครึ่งครับตัวนี้ หน้าฝนนี่จะสร้างรายได้ได้ดีเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ผมก็ปลูกใหม่ครับ ปลูกขยายเพิ่มจากตัวเก่าครับ ตัวเก่านี่ปลูกประมาณจักเกือบไร่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ถ้าคิดเป็นตารางก็ประมาณ 100 กว่าตารางครับ ตัวนี้ผมปลูกมาใหม่ ปลูกเพื่อขายหน้าฝนครับ ตัวนี้ก็เตรียมการนะครับ ก็เป็นผักที่ครับ สร้างรายได้ได้ดีอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ปลูกเทื่อเดียวครับ ปลูกเทื่อเดียวบ่ได้ลงทุนหลายครับ ก็จะมีซื้อแต่สแลนครับ กับไม้ไผ่ ถ้าพี่น้องมีไม้ไผ่ มีพวกเสาไม้นี่ครับ เป็นไม้ป่าหรือว่าไม้ยูคา ไม้หยังก็ได้ครับ ตัดมาเฮ็ดเสากับไม้ไผ่ครับ ผ้าสแลนก็ซื้อม้วนหนึ่งก็ประมาณ 1,300 1,400 ครับ ได้ 100 เมตร ผ้าสแลนนี่ก็เอาเปอร์เซ็นต์มันนี่ก็ประมาณ 50 50 ครับ ตัวนี้ หรือว่า 60 40 ก็ได้ครับ ก็มีสองขนาดครับ ตัวนี้ก็ตัดรอบ ตัวนี้จะตัดรอบสามนะครับ สังเกตเบิ่งว่าตัวตัดนี่ก็จะเหลือแต่ตอครับ ตัวนี้ก็จะบ่จ่งยอดมันไว้เลยครับ ก็จะตัดถากไปเลยครับ ถากถากมัดมัดมัดไปเลยครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดง่ายครับ เวลาตัดขายบ่ได้สอครับตัวนี้ เพียงแต่หน้าฝนนี่ก็การบำรุงรักษาก็จะแตกต่างกับช่วงหน้าร้อนแหน่จักหน่อยครับ ก็จะมีฉีดยากันเชื้อราครับ หน้าฝนก็มีประมาณนี้ครับ ก็มาแนะนำครับ เพื่อเพื่อนๆที่รับชมอยากปลูกครับ ปลูกไว้แปลงหนึ่งนี่ก็ตัดขายหน้าฝนนี่ส่งตลาด ถ้าส่งเองนี่ก็ไปส่งตลาดเองนี่ก็ได้ราคาดีกว่านี้ครับ ตัวนี้ผมตัดส่งแม่ค้าเพิ่นมารับอยู่หน้าสวนครับ ตัวนี้ ราคาก็ประมาณนี้ครับ ราคาเพิ่นก็บ่ถือว่าราคาถูกครับ 50 บาทนี่ก็ตัดมื้อหนึ่ง 10 ถุงก็ 500 แล้วครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะ ผลผลิตก็จะบ่ได้หลายแบบนี้ครับ ก็จะลดลงอยู่ประมาณเกือบครึ่งครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่มันก็จะมีการชะล้างของฝนครับ ผักก็จะชะงักครับ จะงามบ่ค่อยเสมอนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็จงมาเบิ่งนำอยู่หน้าสวนก็ได้ครับ มาสอบถามอยู่กับผมเลยก็ได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ หรือว่ามีข้อสงสัยหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ผมก็จะตอบให้ครับ ก็คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่ครับ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ